สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักประจำเดือนพฤษภานะคะ ของชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันย์มังกรนะคะ นับแบบไทยดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่หมอจะเปลี่ยนจากรายปักษ์เป็นรายเดือนไปเลยนะคะ ก็คือดูครั้งเดียวเดือนละครั้งให้มันจบๆไปนะคะอ่ะ อันดับแรกเนาะ เช็คพลังงานส่วนตัวของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง ลองฟังดูนะคะว่า พลังงานของไพ่เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันตรงกับคุณไหมนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็ มันอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุดินโอ้ Five of Swords นะคะ Ten of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles 9เหรียญเออไม่ใช่ 9 ดาบเนาะอ่ะ จะอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ ลองฟังดูเนาะว่าพลังงานมันตรงไหมเนาะ ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่ ตอนนี้นะคะ ตัวของคุณรู้สึกว่าคุณเจอ ชัยชนะก็ได้นะสำหรับบางคนอาจจะเป็นชัยชนะนะคะ จากการคัดใครออกไปในชีวิตเนาะคือไพ่5ดาบเนี่ยมันให้ความรู้สึกถึง การมี limit การมีมาตรฐาน การมี กำแพงที่ชัดเจนว่า ถ้าเราไม่ได้ แบบนี้เราก็จะไม่เอา คนคนนี้ถ้าเขาทำไม่ได้ตามนี้ก็คือเลิก เนาะ และมันมี10ดาบเข้ามาบวกด้วยแม่หมอมองว่า บางคนบางท่านจบความสัมพันธ์โดยที่มีการให้โอกาสแล้วก่อนหน้านี้นะคะ การจบความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นการจบระหว่างคู่รัก หรือ คู่ของคุณหรือตัวคุณเองไปจบกับอีก คนหนึ่ง หรือจะมีมันหมายถึงบุคคลที่3ก็ได้เนาะก็คือแบบว่าก่อนหน้านี้น่ะคุณมีการคุยกันแล้วว่า ให้ได้เท่านี้ ให้โอกาสได้แค่นี้เลิกคือเลิกอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันมีไพ่10เหรียญมาไพ่10เหรียญนี่หมายถึงมันยังมีความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคงอยู่แม่หมอคิดว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอความรักที่มาในแบบรักซ้อน ก็เชื่อเลยว่ามันจะมีการหายไปของใครบางคนนะคะเพื่อที่จะแบบรักษาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงเพียงหนึ่งเดียวเอาไว้เนาะแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชาวธาตุดินก็ยังคงมีความวิตกกังวลอยู่นะคะก็คือยังไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจทั้งหมดแต่ก็พร้อมที่จะเริ่มต้น ชีวิตรักใหม่ ได้ก็คือว่าโอเคฉันให้โอกาสเธอได้ถึงแม้ว่า จะไม่ได้รู้สึก เชื่อใจขนาดนั้นนะคะแต่ก็ยังมีความหวังเล็กๆว่า เขาน่าจะเปลี่ยนแปลงเขาน่าจะเลิกได้เขาน่าจะทำตัวดีขึ้นได้ซึ่งไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรักซ้อนทั้งหมด 100% นะคะอาจจะหมายถึงปัญหาอย่างอื่น เรื่องนิสัยใจคอการดำรงชีวิตของเขาก็ได้นะคะแล้วก็เห็นว่าชาวธาตุดินเนี่ยมีอะไรที่ต้องแบกรับเอาไว้เยอะอาจจะ มีเรื่องที่คุณไม่กล้าถามยังไม่ได้เคลียร์กันก็ได้แต่ว่าคุณเลือกที่จะเก็บมันไว้คนเดียวเนาะ ทีนี้มาดูในฝั่งของคู่รักคนรักของคุณนะคะหรือคนที่คุยอยู่ก็ได้นะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ9ถ้วย The Star ดูเขามั่นหน้ามั่นโหนกนะ <laughs> The Emperor นะคะ ดูเขามีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็นั่นแหละ โอเค คือฝั่งของเขาเนี่ย9ถ้วย The Star มาและเป็น The Emperor ด้วยแม่หมอมองว่าเขาดูมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆแล้วก็ ความมั่นนะคะนะ <laughs> คิดว่าตัวเองมีดีหล่อสวยอะไรอย่างเงี้ย โปรไฟล์ดีหน้าที่การงานดีอะไรนู่นนี่นั่นนะคะแต่เขาก็แอบมีความไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะคือความไม่มั่นใจในตัวเองในที่นี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เขาต้องทำ สมมุติว่าพวกคุณเนี่ยมีการเคลียร์กันแล้วเนาะว่าโอเคเธอต้องเลิกทำนิสัยแบบนั้นได้แล้วนะเพื่อที่เราจะได้ รักกันต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็โอเครับปาก แต่เชื่อเลยว่าสิ่งนั้นที่เขาจะเลิกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะเพราะว่ามันเป็น Devil มาแม่หมอมองว่า Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเสพติดความชอบความหลงไหลคลั่งไคล้ในสิ่งนั้นและแน่นอนว่าเขาอะ รับปากคุณแต่เขาก็มีความหวั่นใจเล็กๆว่า ฉันจะทำได้ไหมแต่ฉันต้องทำไม่ได้นะอะไรประมาณนี้เนาะคือนี่คือโอกาสครั้งเดียวที่เหลืออยู่ฉันจะทำให้มันดีที่สุด เหมือนเขารับรู้ได้ว่าการได้รับโอกาสครั้งนี้เนี่ยมันคือครั้งสำคัญและอาจจะไม่มีอีก อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วก็ แม่หมอมองว่าเขา จะพยายามนะคะที่จะ เอาใจใส่ดูแล take care คุณมากขึ้นเข้าหาคุณมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าในนามของคนกลางที่ดูก็อยากจะให้ชาวธาตุดินเนี่ย ลดความเครียดลดความวิตกกังวลลงนะคะสิ่งใดมันใช่มันก็จะอยู่สิ่งใดมันไม่ใช่ต่อให้พยายามมันก็จะไป และในฝั่งของเขาเองถ้ามันเป็นไพ่ Devil แม่หมอก็คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่เราจะเหมือนเราชอบกินขนมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนเป็นเด็กใช่ไหมคะเราชอบกินขนมแล้วการที่จะเลิกกินอ่ะมันต้องใช้เวลาและใช้ความอดทนมากๆเราก็ต้องเข้าใจเขาในจุดนี้ด้วยว่าโอเคมันอาจจะไม่ง่ายในการที่จะเลิกทำสิ่งนี้แต่เขา มีความพยายามเราก็จะช่วยให้เขามีความสบายใจช่วยให้กำลังใจเขาเพราะว่าไพ่บอกว่าคนคนนี้มีความพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จโอเคเนาะอ่ะทีนี้มาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะเดือนพฤษภานี้นะคะของชาวธาตุดินเนาะดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะทั้งเดือนเลยนะแม่หมอทำคลิปนี้ให้ทั้งเดือนไปเลยนะคะ ขอดูว่าพฤษภานี้ชาวธาตุดินจะเจอความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงดีขึ้นไหมนะคะโอเค The Tower มาFive of Wands Seven of Swords นะคะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะคะยังน่าเป็นห่วงแต่ไม่ถึงกับพังนะ คือ ไพ่ The Tower ในสำหรับ Before Tarot เนี่ยให้ดู มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า ฝนตกฟ้าร้องเนาะแต่ตึกนะคะตึกที่เป็น Tower เนี่ยคือยังอยู่ยังไม่ได้พังนั่นหมายความว่า พวกคุณอาจจะมีการเจรจาหรือการพูดในเชิงที่แบบว่า ขู่กันเกิดขึ้นหรือแบบ ถกเถียง กันบ้างนะคะ แต่ <laughs> นั่นแหละนะเอาจริงๆก็ มันถูกแล้วที่คุณจะยังไม่ไว้ใจเขาเพราะ อะไรที่มันเป็นสารเสพติด มันยากที่มันจะ เลิกได้ในทันทีแต่ขอให้รู้ไว้ว่า พฤษภานี้เนี่ย มันไม่พัง แต่มันจะ เขาเรียก move ไปข้างหน้าด้วยกันนะคะคือเขาอยากไปจากตรงนี้แล้วหมายถึงว่าคู่รักของคุณนะเขาอยากเลิกทำนิสัยแบบนี้แล้วเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเขาอยากให้ครอบครัวมันก้าวหน้า อ่าฮะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำในอดีตทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไงเขาไม่อยากทำอีกและ คือแม่หมอมองเขาย้อนไปในอดีตแล้วเขารู้สึกผิด อ่าฮะแต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าไพ่ของการที่แบบเขาอาจจะมีบ้างที่เผลอนะคะเผลอไปหรือว่า แอบทำในสิ่งที่เขาก็ชอบที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ได้ฟังไม่ได้คือมันยังมีอยู่เนาะการเสพติดแต่มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะนะบางคนติดเที่ยวติด การพนันติดเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีบ้างแต่ว่ามันก็ยังดีที่ เฮ้ยเราคุยกันแล้วนะเธอตกลงแล้วว่าเธอจะไม่ทำสิ่งนี้เขายอมรับแล้วว่าเขาจะไม่ทำแต่เขาแค่แบบ เหมือนคนมันเผลอตัวไปแบบลืมว่ามันไม่มีสติตอนนี้แต่แบบอยากกินมากอยากทำมากอะไรก็อาจจะเผลอไปก็ให้อภัยกันนะคะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่ได้อยากจะให้มีปัญหาถ้าคุณเข้าใจเขาในจุดนี้คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะคารมปะทะ อะไรกันต่างๆนานาเพราะว่าไพ่หกดาบออกมาแล้วนั่นหมายความว่าพวกคุณจะจับมือกันไปข้างหน้านะเพียงแต่ว่าเขาคงอยากให้คุณเข้าใจในตรงนี้คือไพ่อะนะคงอยากให้คุณเข้าใจมองไกลๆไว้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มีความสำนึกแล้วก็มีความที่อยากจะแก้ไขตัวเองเนาะลองดูนะคะพฤษภานี้อาจจะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากขอให้คุณมีสติใจเย็นเข้าไว้แล้วปล่อยวางให้ได้นะคะ